คลอดก่อนกำหนดมาหลายท้อง ทำไมและจะป้องกันอย่างไรไปดูกันค่ะ คลอดก่อนกำหนดจะแบ่งออกเป็นได้สองปัจจัยหลักๆนะคะ ก็คือปัจจัยที่ป้องกันได้ แล้วก็ปัจจัยที่ป้องกันไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูปัจจัยที่ป้องกันได้กันก่อนดีกว่านะคะ ข้อแรกอาจจะเป็นไปได้ว่าคุณแม่ได้รับสารอาหารบางชนิดไม่เพียงพอค่ะ เช่นสังกะสีและแมกนีเซียม สอง คุณแม่มีการตั้งครรภ์ที่ไม่สมบูรณ์นะคะ ยกตัวอย่างเช่น อยู่ในสภาวะแวดล้อมที่ไม่ดีนะคะ มีความเครียด มีภาวะซึมเศร้า หรืออาจจะทำงานหนักยืนนานๆ ก็สามารถส่งผลให้คลอดก่อนกำหนดได้ค่ะ ข้อสามนะคะ การสูบบุหรี่และดื่มแอลกอฮอล์เป็นสาเหตุที่ทำให้คลอดก่อนกำหนดเช่นเดียวกันค่ะ คุณแม่ที่ตั้งครรภ์มีอายุน้อยกว่า ยี่สิบ ปี หรือมากกว่า สามสิบห้า ปีขึ้นไป ข้อห้านะคะ คุณแม่มีน้ำหนักตัวมากเกินไป หรือมีน้ำหนักตัวน้อยเกินไปค่ะ ข้อหก คุณแม่ติดเชื้อบางชนิดในช่องคลอดหรือถุงน้ำคร่ำนะคะ ข้อเจ็ด คุณแม่อาจจะไปรับประทานยาบางชนิดโดยลืมปรึกษาคุณหมอแล้วส่งผลให้คลอดก่อนกำหนดค่ะ หรือคุณแม่อาจจะติดเชื้อจากโรคที่สามารถป้องกันได้นะคะ ยกตัวอย่างเช่น โรคจากเพศสัมพันธ์ การติดเชื้อทางเดินปัสสาวะ หรือการติดเชื้อในลำไส้เป็นต้นค่ะ ทีนี้เราไปดูปัจจัยที่ป้องกันไม่ได้กันนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง ข้อแรกเลยก็คือพันธุกรรมค่ะ ก็คือถ้ามีคนในครอบครัวเคยคลอดก่อนกำหนด ก็อาจจะทำให้คุณแม่คลอดก่อนกำหนดได้ค่ะ ข้อสอง มีระบบสืบพันธุ์ที่ผิดปกตินะคะ ยกตัวอย่างเช่น มีมดลูกที่สั้น หรือเคยผ่าตัดปากมดลูกมาก่อนค่ะ สาม ครรภ์แฝดน้ำนะคะ หรือว่าเป็นการตั้งครรภ์ที่มีจำนวนน้ำคร่ำมากกว่าปกติค่ะ หรือมีเนื้องอกในมดลูกเป็นต้น สี่ มีภาวะแทรกซ้อนผิดปกติค่ะ เช่นรกเกาะต่ำ หรือรกลอกตัวก่อนกำหนด ห้า คุณแม่มีโรคประจำตัวที่มีผลกระทบต่อการตั้งครรภ์นะคะ ยกตัวอย่างเช่นเบาหวาน ความดันสูง และก็ไทรอยด์เป็นพิษค่ะ สัญญาณเตือนอันตรายมี ห้า ข้อดังนี้ ข้อแรกมดลูกบีบตัวเป็นจังหวะแล้วคลายนะคะ แล้วก็จะเพิ่มอาการเจ็บหรือปวดให้กับคุณแม่มากขึ้นทุกๆครั้งที่บีบตัวค่ะ สอง ท้องน้อยเกร็งค่ะ ถ้าลองเอานิ้วจิ้มดูก็จะรู้สึกว่ามดลูกแข็งมาก สาม มีตกขาวหรือมูกไหลออกมาผิดปกตินะคะ อาจจะมีเลือดเจือปนด้วย สี่ ปวดหลังมากตั้งแต่สะโพกยาวไปถึงหลังเลยค่ะ ห้า มีน้ำคร่ำสีใส มีกลิ่นคาวนะคะ แล้วก็รั่วไหลออกมาจากช่องคลอด หากพบสัญญาณเช่นนี้รีบไปหาคุณหมอเลยนะคะ คุณหมอจะได้ตรวจเช็คดูว่าจะมีโอกาสคลอดก่อนกำหนดอีกหรือเปล่าค่ะ
อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปความรู้ดีๆจาก Konthong Channel หรือกดติดตามเรื่องราวดีๆจากเพจทีมคนท้องกันนะคะ